สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนกิตตินะครับบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณเด้อ อ่าคลิปนี้นะครับแนวทางฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างบนนี่เป็นของวันที่ ยี่สิบสี่ เมื่อวานนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นของวันที่ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสองบ่ต้องไปสนใจครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆที่ชื่นชอบในเรื่องเล่าเดียวกันนะครับ หรือ แชร์ไปบนหน้า เฟซของท่านผู้ชม ก็ได้ครับผม เป็นการสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งครับ ขอบคุณหลายๆครับผม มามันหมานนำกันครับ เนาะ เบิ่งอันนี้ นะ หรือถ้าผู้ใดอยากสนับสนุนการหาข้อมูลนะครับเนาะจากการ ถ้าโชคดีจากการ จากแนวทางของกิตติเนาะก็สามารถสนับสนุนเป็นทุนทรัพย์ได้ครับผมยินดีต้อนรับทุกการสนับสนุนบอกไปคืนไป <laughs> นะครับเนาะ เพราะว่ามีคนติดต่อเข้ามาให้รีวิว เพจรีวิว ให้เฮ็ดกลุ่มให้ผมก็บ่เฮ็ดแล้วนะครับก็คือแบ่งกันแบ่งปันกันฟรีๆแล้วกันนะครับบน YouTube บน Facebook นี่แหละ ถ้าผู้ใดพร้อมในการสนับสนุนค่อยว่ากันนะครับเนาะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เลขตัวเดียวกันจากเมื่อวานเลยครับ เลขตัวเดียวกันจากเมื่อวานเลย อืม ผมกำลังตัดสินใจว่าสิเอาหนึ่งกับสอง มันเด่นหนึ่งกับสองคือเก่านั่นแหละครับ หนึ่งกับสองสิเอาตัวใดดี เอาเอาเลขสองคือเก่าครับเป็นตัวรูดเนาะ เลขสองเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้น ตัวที่ยกมานะครับ เป็นเลขสองตัว เน้นๆกับสองหนึ่งคือเก่าครับ สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง สองสี่ครับหนึ่งสี่ครับส่วนสามตัวเน้นๆครับ ศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่นะครับ ตามนี้ครับ อย่างที่บอกไว้เนาะ ในทุกๆคลิปนะครับ เกี่ยวกับแนวทางฮานอยแนวทางลาวเนาะ เลขวิ่นหาตัววิ่นเป็นเลขชุดสองตัวเลยทั้งหมดยี่สิบห้าชุดนะครับ ถ้าว่างบนรางก็ห้าสิบชุดหลายบ่หลายอยู่นะครับแต่ว่าแต่มันเข่ามา แบบเมื่อวานเห็นบ่สองหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับ ก็ได้ตรงสองน้อยเลยเด้นะครับหนึ่งสองสองหนึ่งเนี่ยนะครับได้ถึงสองน้อยเลยอันนี้คือผลเมื่อวานนะผลวันที่ยี่สิบสี่ครับ ก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะนะครับ ถ้าได้แล้วก็หยุดนะบ่ต้องไปเดินต่อ <laughs> นะ นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เอาไป เป็นแนวทางเพิ่มเติมวิ่นเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเนาะส่วนสามตัวนะครับวิ่นจากเลขห้าตัวสิได้ทั้งหมดสิบชุดแบบบ่เบิ่นบ่ตองบ่หาม เสียดายเมื่อวานบ่แตกสามตัวเนาะ นะครับ บ่แตกสามตัว สองหนึ่งอันนี้เจ็ดสองหนึ่งเนาะบ่แตกสามตัวแต่ว่าก็ได้ standard ของผมคือ อย่างน้อยๆเลขรูดต้องเขาจักสองน้อยครับเมื่อวานก็มาสองน้อยนะเฉพาะกิจนะครับหนึ่งสอง แล้วก็พิเศษกับสองหนึ่งล่างนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ได้แล้วก็หยุดนะครับบ่ต้องเดินต่อ เดินต่อเฮาสิบ่ฮู้ว่ามันได้หรือแต่แต่ตอนสตาร์ทก็บ่รู้ว่าสิถูกหรือบ่ถูก <laughs> นะถ้าได้แล้วก็หยุดครับผมนะ ตามนี้ครับ ผลงานเมื่อวานนะครับอย่างที่เห็น เลขตัวเดียวกันนะครับ หนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสองนะครับอันนี้หาหกนะครับอันนี้หาหกได้ อพิเศษนะครับหาหกหาข้างล่างสองหนึ่ง เนาะ สลับกันเนาะ นี่ <laughs> อันนี้มาจากบนอันนี้มาจากล่างนี่ เออเลขบ่ไปใส่เลยบ่มีแต่เลขเจ็ดตัวเดียวนะ ที่ส่งมานะครับ แต่ว่าเลขเจ็ดก็เดินดีนะเมื่อวานนะครับ หนึ่งน้อยสองน้อยสามน้อย สามน้อยแถม แถมปกติก็ วี ไอ พี นี่บนล่างเลยนะนะครับ แปดแปดเจ็ดศูนย์บนแล้วก็แปดเจ็ดล่าง เก้าเจ็ดสี่บนแล้วก็ สี่เจ็ดล่างนะครับ ตามนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ เดี๋ยวจะมาบอกสู่กันฟัง ผมมีหัวข้อในการสนทนาเยอะแยะเลยนะครับในการบอกสู่ฟังเยอะแยะแต่ว่า เอ่อ เดี๋ยวสิจัดสรรเวลาเอาสูตรหวยไทยมาสู่กันฟังอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้มันๆครับสวัสดีครับ